อนุโมทนาบุญคุณโยมอริสรานพระประสิทธิ์ คุณโยมพ่อยุทธหมื่นคิด คุณโยมวิริยาฟองคำคุณโยมอิสรีสุวรรณภาษีคุณโยมสนทวีนสุวรรณภาคุณโยมที่อุทิศแด่แม่จิตตินาถ เหตานุรัตน์ คุณโยม นาวาอากาศโทยศวัฒน์สันศรีคุณโยมพิพัฒน์และโควิดฤทธิ์ เรื่องพนิชคุณโยมจาทิมาเปรี้ยสารานคุณโยม เบญจพรกิรุ่นเพชรที่เป็นเจ้าภาพเลี้ยเพนวันที่ 8-14 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2567 รูปภาพรูปเรียนโรงเรียนวัดป่าเเม่จริมโสภิตารามขออนุโมสาธุมาณโอกาสนี้สาธุสาธุสาธุ ขออนุบารมีท่านทั้งหลายขออานิสงส์แห่งการเป็นเจ้าภาพเลี้ยเพลสามเณรและอานิสงส์แห่งการสืบทอดพระพุทธศาสนากลางป่ากลางดอยของกุศลเหล่านี้จงประโมโลการให้คุณโยมทั้งหลายมีดาบะเตชะพลวะปัจจัยสุผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษาให้คุณโยมจงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยอุปัทวะอันตรายใดอย่าได้มาพบพานให้เจริญด้วยอายุวนะสุขะพละปฏิภาธนาสารสมบัติบริวารสมบัติพัฒนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศลขอให้สาริผลดังมุ่งมั่นปรารถนาไว้ดีแล้วตั้งใจไว้ดีแล้วทุกประการเทอญสาธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคาลังเอวเมวะอิโตทินัมเปตานังอุปกปติอิชิตัมปฏิตันตุมหาคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณีโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภาวันวันตารัญโยสุขีติขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจวุธาปจายโน จันตารโอธรรมวันทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง